โอนเงินเมื่อไหร่ทางด้านนบคกำหนดเคาะอนุมัติจ่ายแล้วหรือยังเป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังสอบถามกันมาเยอะมากๆนะคะสำหรับโครงการการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังที่ทางด้านรัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนไปเมื่อราวๆวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาดังนั้นณปัจจุบันนี้นะคะก็ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อยู่ระหว่างการรอจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่หรืออยู่ที่ครัวเรือนละ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทนะคะล่าสุดทางด้านนายพิชัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เผยถึงตัวเลขล่าสุดของเกษตรกรที่สนใจในการขึ้นทะเบียนเกษตรผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะปีการผลิต สองห้าหกแปด คาดว่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน รายเพื่อจะขอรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่หรือจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทติดตามรายละเอียดในคลิปนี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทุกๆท่านโดยเฉพาะท่านที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกับเกษตรอำเภอสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะก็ผ่านฤดูการเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ที่สำคัญก็ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยณปัจจุบันนี้หลายท่านก็รอการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทโดยเฉพาะทางด้านธกสเองนะคะก็มีการ วางแผนในการโอนเงินช่วยเหลือในครั้งนี้แต่ก็ต้องรอนะคะทางนบขเองเพื่อจะพิจารณาในการโอนเงินซึ่งทางด้านนายพิชัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้แย้มออกมาว่าอาจจะมีการพิจารณาประชุมหารือกันในราวๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้และก็จะได้จัดเตรียมนะคะการเดินหน้าต่อในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งทางด้านนายพิชัยนริธพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการเป็นประธานแถลงข่าวเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกร ปี สองห้าหกแปด ว่าณปัจจุบันนี้นะคะเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต สองห้าหกแปด รอคอยการรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้มีการลงทะเบียนไปแล้วเบื้องต้นราวๆวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกแปด ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วซึ่งมีผู้ที่สนใจขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมาณเศษ แปดแสน รายนะคะพื้นที่เพาะปลูกจำนวนอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านไร่ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบการลงทะเบียนและเมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะคะก็จะนำเสนอมายังคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขพิจารณาอนุมัติต่อไป ซึ่งเดิมคาดการณ์ว่าการใช้งบประมาณอยู่ไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท แต่เนื่องจากมีผู้สนใจเป็นจำนวนมากนะคะในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปีนี้ แต่หากดูตัวเลขราวๆแล้วอาจจะเกินจากงบประมาณที่คาดการไว้ น่าจะใช้งบอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านบาท ดังนั้นนะคะก็ต้องมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม โดยเกษตรกรนะคะคนไทยที่มาลงทะเบียนจะได้รับเงินทุกคนอันนี้อย่างแน่นอน confirm นะคะจากทางด้านของคุณพิชัยนริธพานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ confirm ว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะผู้ปลูกข้าวนาปังที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วได้รับเงินทุกคนอย่างแน่นอน ส่วนการได้รับวันไหนนั้นนะคะก็ต้องรอการจัดสรรงบประมาณ แล้วก็รอในเรื่องของการประชุมอนุมัติจ่ายจากทางด้านนบขนำเรื่องส่งต่อไปยังครม.แต่ทางด้านรัฐบาลยืนยันนะคะว่าความทุกข์ของพี่น้องชาวนาไทยคือความทุกข์ของแผ่นดิน ความทุกข์ของเกษตรกรคือความทุกข์ของแผ่นดินเช่นเดียวกัน เราเข้าใจดีในภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ราคาสินค้าเกษตรในประเทศของเรายังพอที่จะควบคุมได้ แต่ราคาที่เกินจากการกำหนดโดยเฉพาะสินค้าที่มาจากต่างประเทศนั้นควบคุมยาก ล่าสุดนะคะราคาข้าวก็ตกต่ำ อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลนะคะมาจากอินเดียที่ขายข้าวในราคาตกต่ำมากๆ เพียงตันละ หนึ่งหมื่น บาท ทำให้ราคาข้าวนะคะของทั้งโลกมีการตกต่ำ เราจะพยายามช่วยเหลือชาวนาทั้งการเพิ่มตลาดนะคะ เช่นการขายข้าวไปในฝั่งของแอฟริกาใต้ก็คาดการตัวเลขจะอยู่ประมาณ สี่แสน ตัน และการลดต้นทุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่าน โดยนำเสนอโครงการลดราคาปุ๋ยเพื่อช่วยชาวนานะคะ จะถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้ดีมากๆค่ะ นี่ก็คือการยืนยันนะคะจากฝากฝั่งของรัฐบาลในการโอนเงิน ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยใจเย็นๆก่อนนะคะ รอคำตอบรอประกาศจากทางด้านรัฐบาลนะคะ ติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ เดี๋ยวกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวทางเราจะนำข่าวสารมาอัปเดตในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ